สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมจารย์เจมส์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ID สายฟรีเซิร์ฟ 410 กันนะครับ ก็เป็น ID หลักของจารย์นั่นเองนะครับ ส่วนคลิปวันนี้เราก็จะมา ดูการต่อสู้ระหว่างด้วงอันดับหนึ่งกับด้วงของจารย์นะ เจอกันในรอบ 4 ทีมของศึกดวลปีศาจประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปชม ศึกดวลรอบ 4 ทีมนะครับ เดี๋ยวจารย์จะเปิดโบนัสการเติมเงินให้ดูว่า ID นี้เป็น ID สายฟรี 100% นะครับ ไม่มีการเติมเงินเลยนะครับ เดี๋ยวจารย์จะแวะ ดูอันดับ กันสักนิดนะครับ ตอนนี้จารย์ก็อยู่อันดับที่ 6 นะครับพลังอยู่ที่32,500,000อันดับ 1 ก็ปาไป 40 ล้านแล้วนะครับ ผ่านด่านจารย์ก็อยู่อันดับที่ 7 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งวันนี้จารย์ก็ได้เจอกับด้วงอันดับ 1 นะ ก็เป็นด้วงของเทพบุตร หัวจุดๆนะครับ ชื่อคือโหดมาก ที่จารย์รีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนด้วงจารย์ก็ อยู่อันดับที่ 8 นะครับ พลังอยู่ที่8,700,000เดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้กันเลยนะครับ เริ่มมาก็เป็นโซนิกของ ด้วงอันดับหนึ่งเปิดมานะครับ ฝั่งสีเงาใส่เกดูกันซุปเรา3,100,000แล้วก็เป็น ขึ้นซุปเปอร์เทคนิค5,500,000นะครับ เป็นอาวุธ3ดาวด้วยนะ แล้วก็เป็นระบำข้างพินาศจากด้วงอันดับหนึ่งมา11 ล้านโอ้โห แรงจัดๆเลยนะครับ เราเป็น คือซุปเปอร์ของเราบ้างนะครับ5,600,000ก็เป็นด้วงของ ลูกที่หนึ่งข้างใส่เกริวนะครับ ติด ไม่ย่อท้อพิเศษไปนะครับ แล้วก็เป็นด้วงของเราระบำข้างมีนาศใส่ยุงแดง ฝั่งเขา6,300,000นะครับ ช่างต่างกันจริงๆ กับด้วงอันดับหนึ่งนะครับ ตีออกมาใส่ด้วงเรา11 ล้านนะครับโอ้โหสะท้อนไป44 ล้านหรือ43 ล้านเมื่อกี้ดูไม่ทัน ก็เป็นด้วงเราคลั่งใส่โบลอส ด้วงอันดับหนึ่งนะครับ8,500,000นะครับ ติดไม่ย่อท้อพิเศษไป แล้วเป็นลูกเตะ โซนิกไปใส่ยุงติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ครับตัวนี้ ราชาด้านฟ้าตีธรรมดาไป โลเริ่มหายกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นยุงแดงตีธรรมดาใส่โซนิกเรา1,900,000แล้วก็เป็นด้วงเราคลั่งใส่ยุงแดงด้วงอันดับหนึ่ง4,800,000นะครับ ติดไม่ย่อท้อพิเศษไป โจตีธรรมดาไป1,700,000 โอเคเริ่ม turn ที่2นะครับก็เป็นโซนิกฝั่งซีเฮาใส่เคริวกันซุปเรามาเท่าไหร่ ปึ๊บ1,900,000นะครับติดไม่ย่อท้อพิเศษไป เป็นยุงแดงได้ตีมาติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ เป็นคือซูเปอร์เทเลนิกเทเลติสเหรอ7,500,000เท่เท่มากเลยครับอาวุธเฉพาะ3ดาวของเคริวกันซุป ก็เป็นด้วงระบำข้างไม่น่าใส่โซนิกเรามาติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ turn 2ยุงแดงจะเริ่มไล่โจมตีแล้วนะครับ ก็เป็นด้วงเราระบำข้างมีหน้าใส่ยุงแดง ของด้วงอันดับหนึ่งไป7,400,000ครับยุงแดงตายไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นด้วงของอันดับหนึ่งคลั่ง ใส่ด้วงเรามา10,800,000 10,080,000โอ้โหแรงจัดๆแล้วก็เป็นเกลิวกันซุปเรา ulti 900,000นะครับ โดนด้วงคลั่งใส่มา น่าจะตายไหม8,900,000นะเกลิวกันซุปเราตายไปแล้วนะครับตอนนี้ โซนิกลาวันติใส่โบลอสไป290,000ประชานันฟ้าลาวันติ270,000นะครับ แทบจะไม่มี damage เลย แล้วก็เป็นโบลอสระเบิดถล่มดาวใส่แถวบนเราไป12 ล้านโอ้โห เกนโตะเราตายไปแล้วครับเกนจิป่ะเมื่อกี้ ดวงเราคลั่งใส่โบลอสไปละ500,000ตายไปนะครับ ปืนใหญ่สูญสลายจากโซเซ่เรา3 ล้านนะครับ ตอนนี้เราเหลือเยอะกว่านะ ก็เป็นฝั่งสีเงาจากโซนิกใส่ด้วงเรามา10,090,000โอ้โห10,900,000แรงมากเลยนะครับแต่โซนิกโดนสะท้อนตายไปแล้วตอนนี้ เหลือด้วงตัวเดียวนะครับฝั่งด้วงอันดับหนึ่งนะ แล้วก็เป็นด้วงเรา ulti ใส่ด้วงอันดับหนึ่ง12 ล้านนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นไง
มันยอดมาก
ด้วงเราก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ มาดูกันว่าใครชนะ ด้วงอันดับหนึ่งคลั่งมา11 ล้าน ปืนใหญ่สูญสลายจากโจซีเราไป500,000นะครับทำอะไรด้วงไม่ได้เลย500,000เป็นด้วง จากอันดับหนึ่งคลั่งมานะครับ ติดไม่ย่อท้อพิเศษ แล้วก็เป็นด้วงอันดับหนึ่งระบำข้างปีหน้าใส่ด้วงเรามาติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นด้วงเราระบำข้างมีหน้าใส่ด้วงอันดับหนึ่ง เท่าไหร่10,900,000นะครับไม่ธรรมดานะครับ เอาแล้ว ด้วงอันดับหนึ่ง ไล่โจมตีมาติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ ก็เป็นโจเซ่เรายืนถึง turn ที่4เลยนะ ปืนใหญ่สูญสลายไป500,000นะครับ น่าจะยืนไม่ได้แล้วนะครับ ด้วงเขาไล่ตีมา9,700,000นะครับโจเซ่ตายไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือด้วงกับด้วงแล้วนะครับ ด้วงอันดับหนึ่งปะทะด้วงจานเจมนะครับ ulti มา10,900,000นะครับด้วงจานเจมยังไหวอยู่ ด้วงจานระบำข้างพินาศใส่ด้วงอันดับหนึ่ง10,300,000นะครับ ด้วงอันดับหนึ่ง คลั่งมา11 ล้านโอ้โหวัดกันหมัดต่อหมัดนะครับโอ้โห ตีกันเกิน5 นาทีเลยนะครับก็เป็นด้วงอันดับหนึ่งอันตีมา แล้วก็เป็นด้วงเราระบำข้างพินาศสวนไป ติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ เป็นด้วงอันดับหนึ่งที่เปิดก่อนนะครับซึ่งสร้างความได้เปรียบในการไล่ตีกลับนะครับ ตอนนี้ก็วัดกันตรงที่ด้วงใครจะแข็งกว่ากันนะครับ ด้วงอันดับหนึ่งอันตีมาติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นด้วงของเราระบำข้างพินาศ สวนลงสวนไป ติดไม่ย่อท้อพิเศษเหมือนกันนะครับ เทิร์นที่7แล้วนะตอนนี้ ด้วงที่1ไล่ตีมาติดไม่ย่อท้อพิเศษเหมือนกันนะครับ เทิร์นที่8แล้ว ด้วงอันดับหนึ่งอันติ ใส่ด้วงเรามา11 ล้านโอ้โหด้วงเรายังหิวเลือดเด้งขึ้นมา แล้วก็ระบำข้างพินาศสวนไปนะครับ ใส่ด้วงอันดับหนึ่ง10,500,000ด้วงอันดับหนึ่งยังมีฟื้นฟู เลือดยังไม่ลดเลย แล้วก็ไล่โจมตีเรามา11 ล้านนะครับ เทิร์นที่9แล้ว ด้วงอันดับหนึ่งระบำข้างพินาศ ใส่ด้วงเรามา ติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับแล้วก็เป็นด้วง ของจานระบำข้างพินาศสวนไป10,600,000แล้วก็เป็นระบำข้างพินาศจาก ด้วงอันดับหนึ่ง 2นะครับติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ เทิร์นที่10แล้วนะครับ ระบำข้างพินาศจากด้วงอันดับหนึ่งติดไม่ย่อท้อพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นด้วงของเราระบำข้างพินาศ สวนไปบ้าง10,600,000นะครับ แล้วก็เป็นระบำข้างพินาศของด้วงอันดับหนึ่ง ตีมานะครับจบแล้วนะครับ ก็เป็น ด้วงของเราที่แพ้ไปนะครับเนื่องจาก เลือดของเรา น้อยกว่าด้วงอันดับหนึ่งนะครับเพราะศึกดวลประจำสัปดาห์ เขาวัดกันตรงที่เลือดใคร เยอะกว่าก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ ซึ่งด้วงอันดับหนึ่งก็เลือดเยอะกว่าเราค่อนข้างพอสมควรนะ และเขาก็ได้แชมป์ไปในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ขอยินดีด้วยกับด้วงอันดับหนึ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จานก็ขอลาเพื่อนๆในเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ